เดินทางปลอดภัย
หนึ่งนะคะสมาชิก1 ถึง 6นะคะเลือกยกทีมนะคะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะนายกเบอร์1สมาชิก1 ถึง 6นะคะเลือกยกทีมนะคะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะนายกเบอร์1นะคะสมาชิก1 ถึง 6เลือกยกทีมนะคะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะดิฉันดร.ศิริพร ปิ่นล่มนะคะผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลเกล็ดแก้วหมายเลข1นะคะพร้อมทั้งสมาชิกสภานะคะผู้สมัครสมาชิกสภาทั้ง2เขตแล้วก็จะมีผู้ช่วยหาเสียงนะคะที่หาเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะได้นำแผ่นพับนโยบายนะคะมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่พักอยู่อาศัยที่นาวีเฮาส์40แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะอยู่หน้าทางเข้า หมู่บ้านอิตินี่ที่หมู่10นะคะก็นโยบายสำคัญนะคะของเราก็จะมีเดินหน้านะคะในเรื่องแรกก็คือณวันนี้ก็ทราบว่าสถานการณ์การแพร่เชื้อระบาดของโควิด -19 นะคะ กลุ่มรักเกล็ดแก้วและดิฉันเองก็อดีตนายกเก่านะคะซึ่งพี่น้องประชาชนจะเห็นนะคะว่าช่วงที่มีการแพร่เชื้อของโควิด -19 นะคะดิฉันได้ออกรณรงค์ร่วมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็อสมแล้วก็จิตอาสาตลอดอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อยับยั้งระงับการแพร่ระบาดของโรคนะคะนี่ส่วนหนึ่งแล้วก็หาก ได้รับการเลือกตั้งเข้ามานะคะสิ่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญนะคะเรื่องการระงับยับยั้งโรคระบาดนะคะ2ปัญหาใกล้ตัวที่สุดนะคะก็คือเรื่องของขยะปัจจุบันนะคะเราใช้พนักงานเทศบาลอย่างเดียวนะคะในการเก็บขยะเรามีรถ2คันนะคะแต่นโยบายนะคะหากได้รับเลือกตั้งนะคะที่วางนโยบายไว้ก็คือจะจ้างเหมาเอกชนนะคะร่วมดำเนินการควบคู่กับเทศบาลนะคะซึ่งตรงนี้แผนมีแล้วเราตั้งงบประมาณไว้แล้วนะคะพร้อมที่จะปฏิบัติได้เลยในปีงบประมาณ64ที่จะถึงนี้นะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานระบบ สาธารณูปโภคนะคะถนนหนทางรางระบายน้ำนะคะขณะนี้จะเห็นว่าเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วเรานะคะก็มีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งตรงนี้ดิฉันเองก็มีนโยบาย เมื่อเป็นนายกนะคะก็ให้นโยบายว่าทุกบ้านนะคะก็จะต้องมีถนน มีรางระบายน้ำที่สะดวกนะคะแต่บางจุดเนี่ยอาจจะยังทำได้ไม่ครบนะคะก็ด้วย1เมื่อนำเข้าสภาแล้วนะคะสภามีความเห็นต่างกับผู้บริหาร2เกี่ยวข้องกับงบประมาณที่เรามีจำกัดนะคะตรงนี้ก็จึงยังสามารถที่จะทำให้ครอบคลุมทั้งพื้นที่ไม่ได้นะคะแต่นโยบายของกลุ่มรักเกล็ดแก้วนโยบายของดิฉันนะคะผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลเกล็ดแก้วหมายเลข1นะคะก็จะทำให้ครอบคลุมและสิ่งหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของสนามเด็กเล่น สถานที่ออกกำลังกายนะคะก็จะ มีนโยบายให้นะคะ1ชุมชนจะมี1สนามเด็กเล่น1สถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ ซึ่งณวันนี้เราก็ทำได้แล้วนะคะ ชุมชนทรายแก้วกำลังประกาศได้ผู้รับจ้างแล้วนะคะ ส่วนหมู่6นะคะ เราก็มีที่ที่เทศบาลนะคะ หมู่7เราก็มีที่เป็นอาคารอเนกประสงค์ที่เอกชนบริจาคให้นะคะ ตรงนี้เราก็จะทยอยทำแต่ว่าอาจจะยังทำได้ไม่พร้อมกันเนื่องจากที่เรียนว่าจำกัดด้วยงบประมาณนะคะ และสิ่งสำคัญนะคะในเรื่องของการสารงานต่อนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามนะคะ ที่จะดำเนินการให้ก็ในเรื่องของ การปรับภูมิทัศน์นะคะ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยตู้ ตรงนี้ได้ดำเนินการนะคะ เป็นเอกสารระหว่างเทศบาลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชลประทานธนารักษ์นะคะ เราดำเนินการอยู่แล้ว แต่ปัญหาที่ยังดำเนินการไม่ได้ก็ติดในเรื่องของสถานที่เนี่ย ผู้ที่เป็นเจ้าของสถานที่ยังอนุมัติให้ใช้ นะคะ ไม่เรียบร้อยนะคะ เช่นป่าไม้ก็ยังติดที่ป่าไม้อยู่นะคะ ว่าสถานที่ตรงนี้เป็นของใครทั้ง3หน่วยงานนะคะ แต่ดิฉันเองเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งก็มีนโยบายนะคะ ที่จะทำอ่างเก็บน้ำห้วยตู้เนี่ยให้เป็นสวนสาธารณะ นะคะ เป็นสนามกีฬา แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนโยบายเดิมก็จะมานำใช้นะคะ ในคราวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของในเรื่องของ ระบบแพทย์ฉุกเฉินนะคะ ที่ดูแลพี่น้องประชาชน นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นงานที่เราจะต้องเริ่มนะคะ ให้มีระบบแพทย์ฉุกเฉิน ตรงนี้เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ระบบแพทย์ฉุกเฉินพร้อมรถบริการประชาชนนะคะ 24 ชั่วโมงในเฉพาะในเขตเทศบาลเรานะคะ ตรงนี้ก็จะผลักดันให้เกิดขึ้น และในส่วนของปัญหาที่ดิฉันได้ทำงานมานะคะ ก่อนหมดวาระที่พบนะคะ ก็คือในเรื่องของความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะ ดิฉันก็มีนโยบายนะคะ ที่จะสร้างระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เพื่อให้รับเรื่องร้องเรียนนะคะ ร้องทุกข์ผ่านมือถือ แล้วก็ดำเนินการแก้ไขอย่างครบวงจรนะคะ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ทุกกองก็จะได้รับทราบพร้อมกัน แล้วก็ดำเนินงานแก้ปัญหานะคะ และสิ่งสำคัญนะคะ และจำเป็นด้วยที่เรา จะต้องหารายได้นะคะ แล้วก็เข้ากับ ให้เข้ากับหน่วยงานของเรานะคะ นโยบายสำคัญนะคะ ก็คือในเรื่องของการสร้าง สถาธนานุบาลนะคะ ก็คือโรงรับจำนำ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจัดการนะคะ ระบบธนาคารน้ำใต้ดิน ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำเอ่อล้นน้ำที่ไม่มีที่ไปนะคะ ธนาคารน้ำใต้ดินนี่ก็จะซึมซับน้ำให้ลงไปใต้ดินนะคะ หลายๆที่ และจากที่ได้ลงพื้นที่ตลอดระยะเวลานะคะ ที่ได้รับจับเบอร์แล้วสมัครและได้เบอร์นะคะ ก็จะพบปัญหาที่พี่น้องประชาชนก็อยากฝากให้เราเข้ามาดูแลนะคะ ก็ในเรื่องของระบบสาธารณูปโภค ในเรื่องของประปานะคะ ประปาเรามี2ระบบ ก็คือมีประปาหมู่บ้าน มีประปาภูมิภาคนะคะ แล้วมี Ex Water ตอนนี้เทศบาลตำบลเกล็ดแก้วนะคะ โดยดิฉันเมื่อครั้นได้บริหารงานนะคะ ก็ดำเนินการขยายหลายนะคะ หลายซอย ก่อนหมดวาระนี่ก็หาผู้รับจ้างประมาณ 2-3 ซอย แล้วก็สำเร็จไปแล้ว 2-3 ซอยนะคะ แล้วก็เหลือที่กำลังดำเนินการอีกหลายซอยนะคะ ที่ยังไม่ได้หาผู้รับจ้าง ตรงนี้ต้องขอเรียนพี่น้องประชาชนนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดิฉันได้ทำอย่างครบถ้วนนะคะ อาจจะยังไม่สำเร็จเป็นรูปธรรม 100% ก็เนื่องจาก 1 งบประมาณที่เรามีจำกัดนะคะ 2 บุคลากรนะคะ ที่จำกัดเช่นกัน เพราะว่าขณะนี้เทศบาลตำบลเกล็ดแก้วเรานะคะ มีนายช่างคนเดียว แล้วก็มีผู้อำนวยการกองช่าง1คนนะคะ แต่ทุกคนก็ทำงานกันด้วย เต็มฝีมือนะคะ เต็ม ขีดกำลังความสามารถนะคะ ก็ต้องขอเรียนว่า ฝาก ให้ไว้ใจนะคะ ดร.ศิริพร ปิ่นล่ม เป็นนายกเทศมนตรีตำบลเกล็ดแก้ว เลือกเบอร์1นะคะ กาเบอร์1พร้อมกับสมาชิกสภานะคะ กลุ่มรักเกล็ดแก้ว เบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีมทั้ง2เขตนะคะ และท่านก็จะได้รับการแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรมนะคะ นโยบายทั้งหมดนะ เชื่อว่าทุกท่านจะได้เห็นนะคะ เพราะว่าเราเองได้เดินเคาะประตูบ้านนะคะ ทุกหลังเดินด้วยตัวเองนะคะ ทุกหลังหลังละอย่างน้อย3ครั้งนะคะ ที่เราเข้าถึงเราจะแจกตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในแผ่นพับนโยบายที่ได้เขียนนะคะ ดิฉันเขียนเองนะคะ ด้วยเหตุผลแล้วก็หลักการก็คือเป็นสิ่งที่ดิฉันพบเจอเองนะคะ ปัญหาต่างๆทั้งหมดนะคะ จะได้รับการแก้ไข นะคะ ก็ขอฝากให้ไว้ใจนะคะ กลุ่มรักเกล็ดแก้วไว้ใจ ดร.ศิริพร ปิ่นล่มให้มาบริหารท้องถิ่นนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากใช้ดิฉันนะคะ โปรดเลือกเบอร์1 ดร.ศิริพร ปิ่นล่มนะคะ พร้อมกับสมาชิก 1-6 มาใช้งานนะคะ ขอบคุณค่ะ